นี่นะคะ ใช้หมูแทนนะ เบนโตะไทชิวันนี้ค่ะ ข้าวหน้า ข้าวหน้าหมูค่ะ ว้าว ผลงานวันนี้ใส่ข้าวไปเยอะมาก ข้าวเหลือมาครึ่งหนึ่ง หมูเกือบหมด แต่ว่าบรอกโคลีกินหมดเลย เก่งมาก
เช้านี้นึ่งขนมให้ลูกนะคะ เป็นแบบแป้งสำเร็จนะคะ นี่ โอ้ ตรงนี้แตกสวยเลย อันนี้ยังไม่แตก ใส่จะเปิดเร็วไปหน่อย มีชิ้นนี้สองสีนะคะ ชิ้นเดียว
ไอ้กันมาเตะชิกันมาเตะ จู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  เย้ เอตาこっちเอตา จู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 เอตาอาจารย์ อาจารย์เออนั่งอาจารย์โยโยโยเออเอตาโยโยโย เอตามามากัมบัตเตกัมบัตเตเอตากัมบัตเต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 เย่เดกิตาเย่เย่ เอตานี่นานี่โคเลเอตาทาโก อู้ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยตุ้ม อายา โจเซอร์ไอ้มิโดริ โอเซไก โจเซโจเซ สกิวะ อาโออาโอโดโกสีฟ้า นี่สีฟ้า ไอเซไก อาโอเน่ นี่สนุกอาโนชิ โอ้ลาเจตาลาโนชิ เอ้ยไดจิตา เฮ้ เอ๊ เอตาวะ เอตาวะ อังปังมันอังปังมันเฮ้ยอังปังมันไอโดโซ เย้ไฮชิ เย้ อืมโอเค อาไซตะกะ เออ โอเค เออโอเค เออ ไม่ยอมให้ทำจะทำเองเข็นรถเข็นเองอืม ฮาชิเอตาฮาชิเอตา เอตา เอตา ฮาชิ ฮาชิมัตเต เอตาฮาชิมัตเตเอตากะนี่ทอริอารุ ไอมิเต โคเร ไฮเอตาวะ ไฮเอตาวะโทริมิเตรุ เอตา กิจกรรมหลังเลิกเรียน ลูกพาขึ้นเขาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังเดินลง ตอนนี้เราเดินมาทางฝั่งอ่างเก็บน้ำนะ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นวิวฝั่งอ่างเก็บน้ำครั้งแรก เดี๋ยวจะลงไปอ่างเก็บน้ำไอ้โอเค นานี้ทาชิ นานี้ ทาชิเอตากัมบัตเต กัมบัตเต ไอ้ มามา มามามาเย่เย่เย่ นี่ ใบเมเปิ้ลยังไม่แดงนะ แค่ส้มๆ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ นี่นะ วิวอ่างเก็บน้ำข้างล่าง เมื่อกี้เราส่องนกจากจุดตรงนู้นนะ แล้วก็เดินวนรอบนี้มาลงตรงนี้นะคะ จักรยานก็จอดอยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวก็เดินวนไป อ่ะสองสองคนนั้นไปเล่นอะไรแล้ว เอ๊เจอต้นเมเปิ้ลต้นนี้แดงอยู่ต้นเดียวค่ะ นี่นี่เขาเดินไปจับมือเองเลยอ่ะป่ะไปซื้อทาโกยากิทาโกยากิโคจิ ทาโกยากิโคจิ เอ๊เดินไปจับมือพี่เขาเลยนะอ่ะจูงมือพี่ไปบ้าน อย่าจูงลงถนนสิลูก เออทาโกยากิโคโกะ นี่วันนี้ทำไข่ตุ๋นกระทะนะคะ นี่ นี่ตักใส่จานแล้วน่ากินไหมล่ะ เด้งๆนุ่มๆ อร่อยมาก ทำกินครั้งที่สามแล้วนะคะเนี่ยชอบมาก อร่อย หอมกระเทียมเจียวด้วย เอตาทาชิ เอตา เอตา เอตาโอนิซัง เอตาเป็นพี่ชายแล้วเอตานั่งข้างหลัง ทาชิเป็น baby นั่งข้างหน้า เอตา เอตาชอบไหมครับ ชอบไหมครับ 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 นี่เป็นเมนูหมูทอดนะคะ หมูทอดไข่ม้วนชิกุวะกับบรอกโคลีค่ะ วันนี้มาลองกินอาหารจีนนะคะ ไม่ตรงปกอ่ะ อันนี้ขนมอะไรไม่รู้ไม่เหมือนในรูปในรูปมันจะเป็นไอศครีม รูปไม่มีให้โชว์ด้วย เดี๋ยวไว้ถ่ายตอนออกนะ อืมซุปอร่อยอยู่นะ คนเยอะมากเลยเข้าตลอดเลยเนี่ย นั่งรอตั้งนาน อืม
อันนี้นะคะเมนูที่สั่ง อันนี้ก็อ๋อตอนแรกมองเป็นไอติม แต่อันนี้วันนี้ได้เป็นหมูชิ้นมาแทนนะคะ ในรูปเป็นหมูสับ ใบเมเปิลที่สวนสาธารณะแถวบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นสนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้ว คือใบมันเหี่ยวก็เลยกลายเป็นสีส้มสวยแบบนี้เลยค่ะ ตรงนู้นก็เป็นต้นโมมิจินะคะ ใบเมเปิลนั่นเอง อ๋อ แถวบ้านเราก็สวย นี่ใบไม้เปลี่ยนสีแถวบ้านนะคะสวนสาธารณะแถวบ้านค่ะ พาลูกๆมา วิ่งเล่นเดินขึ้นเขาหลังเลิกเรียนเหมือนเดิม ต้นสน เปลี่ยนเป็นสีส้มสวยเลย ไทชิ ไทชิไปบุกดง ยาเจ้าชู้มาเต็มไปหมดเลย เอ้ยร้องสิ นี่ทำกระดูกหมูทอดกระเทียมนะคะ นี่ ชิ้นใหญ่มากเลย ได้มาแค่สามชิ้นเองเพราะว่าชิ้นมันใหญ่มาก เมื่อวานไม่มีแดดเลย วันนี้มีแดดสวยมากเลย ดูสิ เจอแดดแล้วยิ่งสวยค่ะ สีส้มจัดเลย อะไรลูก อะไรลูก โอ้ชีเล่แน่ นี่นะคะ ดูสิสวยมากเลยพอโดนแดด สีส้มจัดเลยอะ นี่ ท้องฟ้า ต้นสน ต้องแสงแดดนะคะ กับท้องฟ้า ยามาอิกิตะโยเอตาเอตาไอชิเซนะ ไอชิมิเตะ ไอชิจริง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  อ่ะจ้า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 สุโกย เอตาวะเอตาโจได เออโจเจ โอเค
นี่มามาทำ robot ไอชิเอตาไอชิเอตานี่โรบอตโตโรบอตโตโรบอตโต เออ robot มามาเท่ไหมนี่โรบอตโต สกิวาดาเล นี่ของร้านร้อยเยนลูกชอบ โชว์ช้างช้าง อ่าโชว์โชว์โชว์ ไอโซโดโก เย่โดบุสึเอ็นสวนสัตว์โซโดโกะกะนาอ๋อโซโคโคโอเค โซโคโคเนะ อ่าโคโคโซอู้ทาโนชิทาโนชิสิวะคิริงกะ คิริง คิริงยีราฟโดโกะกะนายีราฟโดโก ยีราฟโดโกะกะนา อยู่ข้างนอกเหรอ เออโอเคโอเค อ่าอ๋อกินอ๋อกินต้นไม้ อ๋อคิริงกินใบไม้
ライオン
ไลออนเหรอโอเค lion lion
ライオン
อืม โอ้ lion เขาโอ้ lion โดโกะกะนะ อืม lion lion อาบูไนต้องอยู่โดโกะกะนะโคเลกะ <laughs> โดโกโอเค lion โคโคเนะ อืม lion โคเลโอเค ทาโนชิกะ ทาโนชิเออ
นี่กินอากาศหนาวๆกินอาหารไทยนี่ข้าวต้มอันนี้เป็นดอกกระหล่ำม่วงนะคะน้ำจากต้มดอกกระหล่ำม่วงเลยได้ข้าวต้มสีม่วงนะ ก็อันนี้เจอเป็นแพ็คหั่นเรียบร้อยแล้วของญี่ปุ่นมันเค็มๆเปรี้ยวๆแล้ว ปรุงแค่น้ำตาลแล้วก็ใส่ไข่นะคะกับกุนเชียงนะคะอันนี้เพื่อนคิวมาให้จากไทยค่ะ นี่เมนูไทยๆนี่ ท้องฟ้าสวยจังเลยถ่ายไม่ทันรถไฟเมื่อกี้รถไฟเพิ่งไปสวยๆแย่งกุนเชียงลูกกิน <laughs> แย่งหมูหยองลูกด้วย จริงๆแล้วข้าวต้มอร่อยอ่ะ กำมันเตกำมันเต โดโกโดโกอัตตะอ้าวอัตตะโอ้อัตตะ อายะโอ้โอ้นิโกนิโกโอ้ กำมันเตกำมันเต พี่คนไทยแถวบ้านทำขนมจีนน้ำเงี้ยวมาฝากอีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นตีนไก่นะคะ นี่มีหอมเจียว มีหอมเจียวแล้วก็ซื้อผักชีมาให้ต่างหาก นี่เดี๋ยวให้ดูตีนไก่ โอ้ดูตีนไก่สิน่ากินมากเลยสุดยอดไปกินก่อนนะคะ
ตับเป็นอะไรเป็นหมาป่าเหรอ หมาป่าเหรอเซโนะ
ว้าว
ไอตาเป็นหมาป่าเซโนะ
ว้าวมาแล้วไอตานั่งรอดนตรี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ เอตาทาโนชิ เอตาทาโนชิ ทาโนชิ <laughs> เซโนะอู้ <laughs> สบายเลยเล่นคนเดียวไม่มีคน เออเดนชะเดนชะเดนชะโนโกะเดนชะเดนชะเดนชะปูนปูนเดนชะคาตังคาตังโกโก เดนชะคาตังคาตังโกโก เออเอตาเดนชะคุรุ เดนชะคุรุ อาตาอาตาอาตา